องสามบาทห้าบาทประมาณนี้ครับก็สร้างกำไรมา นำกำไรมาสร้างกำไรอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับครับเติมเงินโอนเงินประมาณนี้ครับได้นะ กำไร withdraw withdraw อ่าผมต้องเก็บเอาเผื่อไว้ก่อนเอ่อมี อ่าอย่างน้อยนิดนึงก็ ต้องอ่า ค่าเน็ตค่าอินเทอร์เน็ต วันนี้แล้วก็เอ่อค่ารักษาสิทธิ์ เดือนหน้า อ่าเดี๋ยวนะสองร้อยสิบสามบาทบวกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอ่าสี่ร้อยห้าร้อยบาท เอ่อ สี่ร้อย อ่า ผมก็จะกดถอน ถอนกดถอนไป สัก สี่พันห้าอืม สี่พันห้าร้อยบาทนะครับครับ เพราะว่า ค่ารักษาไอรักษาสิทธิ์ก็ไอ หมดสิ้นเดือนอืมเดือนหน้า อ่า ฟิดดออันนี้จะเสียค่าบริการอ่าช่องทางการถอนนะผมจะมีเสียเอ่อค่าบริการ สิบห้าบาทนะผมครับต่อการถอนหนึ่งครั้งนะครับหรือสามารถถอนได้ถอนโดยไม่ต้องเสียค่าบริการการถอนนะครับฟรีนะครับคือเราไปกดถอนที่ หน้า ในออฟฟิศเลยครับผมครับตรงออฟฟิศที่กรุงเทพเลยนะครับผมครับก็จะฟรี <laughs> ค่าบริการการถอนนะครับสิบห้าบาทถอนวันนี้นะครับผมถอนวันนี้เงินเข้าบัญชีพรุ่งนี้ตอนเย็นครับผม <coughs> โดยที่ว่าผมถอนมาสามครั้งนะครับสองสามครั้งเลยแหละถอนวันนี้ ก็เงินก็จะเข้าบัญชี ตอนช่วงเย็นๆนะครับผมครับเข้าบัญชีทุกวันทุกวันนะครับผมถอนโอเคนั้นก็ ขออนุญาต ใส่ มือไปลงกดผิดพลาด อ่าลืม ลืมเอ่อยังไงดีอะ ลืมอัดคลิปนะครับผมไม่ได้กดไม่ได้กดให้ดูเลยโอเคไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้ก็ยอดเงินจากสี่พัน สี่พันเก้านะครับผมครับ สี่พันเก้าเนาะอืมครับผมก็เหลืออยู่สี่ร้อยสิบสองบาทนะครับผมครับนี่ก็ไว้เติมจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับผมครับอืม ก็ง่ายๆนะครับผม <coughs> ครับก็ชวนคนมาลดรายจ่ายนะครับผมเพิ่มรายได้นะครับผมครับ ก็ลดรายจ่ายก็จากไหนจากการจากการใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรนะครับผมครับเดือนหนึ่งเราหมดไปเยอะนะครับ ขนาดไม่ไม่ทำธุรกิจอะไรนะประมาณนี้อ่าแต่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช้อะไรอยู่เดือนหนึ่งก็ห้าหกร้อยโทรอีกต่างหากอีกเจ็ดเป็นร้อยพันประมาณนี้ครับผมปีหนึ่งค่าเฉลี่ยสิบสองเดือนก็หมื่นสองใช่ไหมครับผมแต่นี่เรามาใช้อ่า อ่าครับเป็นตีเป็นค่าเอารายปีนะผมก็ก็จ่ายจ่ายแค่ปีละสองพันเก้าสิบบาทนะครับผมครับแค่นั้น ลดรายจ่ายไปเยอะเลยครับผมครับอ่า แล้วก็ถ้าเป็นอ่า อ่ารายเดือนรายเดือนรายเดือนสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหมครับผมอ่าลองดูนะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคูณสิบสอง แค่สามพันกว่าบาทนะครับผมครับสามพันกว่าบาทเองนะครับผมสามพันสามสี่สิบแปดบาทนะครับผมครับ อ่าลบไปหมื่นสองนะครับอ่าเดี๋ยวนะ เท่ากับก่อนลบไปหนึ่งหมื่นสอง อ่าเรา เราช่วยเงินในกระเป๋าไป แปดพันหกร้อยห้าสิบสอง บาทเลยนะครับผมต่อปีนะครับผมครับเยอะนะครับเยอะเยอะมาก แต่ถ้าเอ่อเป็นรายเป็นรายปีปีละสองพันนี่ยิ่งเหลือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทด้วยซ้ำประมาณนี้ครับผมอ่าเห็นไหมครับคุณค่าของมัน อ่าถ้าเกิดเราใช้ดีเราแนะนำต่อบอกต่อเราก็มีค่าคอมมิชชั่น ค่าคอมมิชชั่นอ่า ทั้ง ค่าแนะนำค่า binary อ่า ค่าคอมอ่าเหมือนกับ ทีมงานเติมเงิน ทุกเอ่อเจ็ดร้อยเก้าสิบบาททุกเดือนเราก็ได้อยู่ครับเราก็จะได้ค่าค่าคอมอยู่หนึ่งบาทครับผมคนละหนึ่งบาทหนึ่งบาทแต่ใต้องค์กรเราก็จะได้หมดนะครับผมครับทั้งหมดทุกคนเลยคนไหนเติมเติมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเราก็ได้เราก็ได้หนึ่งบาทหนึ่งบาทครบเวลาครบหนึ่งเดือนสามสิบวันก็ เอ่อถึงวันวันที่สามสิบก็ระบบก็จะตัดเงินเข้าเอ่อสู่บัญชีให้นะครับผมครับง่ายๆนะครับการทำรายได้เพราะว่าง่ายนะครับไม่มีคู่แข่งด้วย อ่า ไม่มีคู่แข่งไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องมีของด้วยใช้ใช้อะไร อยู่ในอยู่อยู่คือใช้ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะครับผมง่ายๆเออใช้แค่นั้นจริงๆครับผม <laughs> ก็ไม่ได้มีเครื่องมือเครื่องอะไรเลยละครับผมแค่นี่ครับชวนชวนคนเชิญคนเข้ามาอ่าแนะนำคนที่สนใจเออ แค่นั้นครับผมเราทำไปเรื่อยๆครับผมธุรกิจนี้ยังอีกยาวไกลครับอีกนานครับผม ใครทำก็ ผมมองได้เลยว่าประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแน่นอนครับผม เพราะว่า แปดปีย่างเขาแปดปี